โอเค ผมส่งตัวอีเมลไปให้ดูนะครับผม ซึ่งอีเมลนานแล้วฮะขี้เกียจไอ้นี่นะ ก็แต่มันมีลิงก์เนาะอยู่ใน YouTube นะฮะก็ไปดูกันได้ ผมขอดูอีเมลพี่ส่งไปถามถึงมหาลัยสแตนฟอร์ดหน่อยได้ไหมครับ เพื่อเป็นหลักฐานส่วนตัวผมก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพายอยู่แล้วด้วย คือเอาจริงเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับผมแต่ละท่านเลย เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผมหาข้อมูลนะ ไม่ได้มีปัญหากับ Pi Network นะครับผมหรือไม่มีปัญหากับเหรียญไหนสักเหรียญนะ ถึงแม้จะมีคนไทยขู่ฆ่ากูก็ตามนะครับผม เอ่อพอไปยุ่งกับเหรียญแชร์ลูกโซ่มากมันน่าเบื่อนะเอาจริงช่วงหลังเริ่มเริ่มแบบท้อแท้ท้อแท้ไอ้นี่ออกไปไหนไม่ค่อยได้ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะฮะคือเราไม่ได้กลัวนะครับผมเพราะว่าบางคนที่แบบพูดจาหยาบคายนะครับผมแบบถึงพ่อถึงแม่นะครับผมก็แจ้งความนะฮะก็ไหว้กันปลกๆกันไปนะครับผมคือต้องเข้าใจนะว่าสังคมเราแม่งเป็นสังคมที่ถ้ามึงไม่มึงไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้นะฮะก็ประมาณนั้นแหละครับไอตัว Pi Network อ่ะเราเข้าเรื่องดีกว่าเนาะไอตัว Pi Network เนี่ยจริงๆแล้วมันสำหรับผมผมมองตั้งแต่ช่วงเวลานั้นนะครับว่าเฮ้ยปัญหามันคืออะไรวะคือณช่วงเวลานั้นผมดู GitHub นะมันไม่ได้อัปเดตนะจนถึงปัจจุบันนะครับผมซึ่งไอตัวอัปเดตเนี่ยไม่ใช่ Pi Core Team อัปเดตด้วยนะครับผมคือคนอื่นอัปเดตนะซึ่งมันกลายเป็นเหมือนกับลักษณะของความไม่น่าเชื่อถือนะอย่างตัว Pi Network นะครับผมที่มีการออยู่ใน GitHub นะรู้สึกจะเป็นไม่ใช่ Pi Core Pi Core Team ทำนะครับผมเป็นทีมฝรั่งเศสทำนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเท่าที่ผมเปิดดูล่าสุดนะอัปเดตเมื่อหน้าจออัปเดตตัวตัว front end นะครับผมหน้าจอของเพจอะอัปเดตตอนช่วงสิงหาสองสี่นะครับผมประมาณนั้นลองเข้าไปหาดูนะครับผมขี้เกียจหาละแล้วก็เอ่อสิ่งที่ผมถามคืออย่างนี้ครับตอนที่ผมหาข้อมูลใน Pi Network อ่ะมันไปเอะใจเรื่องหนึ่งไปเห็นผมไปเห็นข้อมูลนะครับผมว่าไอ้ Polaris เนี่ย Kokkalis Kokkalis คนเนี้ยมีทำงานร่วมกับ StartX ซึ่งเป็นโปรเจกต์หนึ่งในมหาลัยสแตนฟอร์ดเราก็สงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกับ Pi Network หรอวะทำไมมันถึงโยงกันวะเราก็เลยเราก็เลยสอบถามไปว่าให้ในสอบถามกับอาจารย์มหาลัยสแตนฟอร์ดนะครับผมที่ดูแลโปรเจกต์ StartX นะครับอยู่ในคลิปไปดูได้นะในจดหมายผมถามคำถามง่ายๆซึ่งเป็นคำถามที่อยากรู้ว่าว่าเฮ้ยมัน Pi Network มันเกี่ยวข้องอะไรแค่นี้ผมถามแค่นี้เขาก็ตอบมานะครับผมในลักษณะที่บอกว่าเฮ้ย Pi Network ไม่ได้เป็น affiliate นะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ StartX นะซึ่งทำให้ข้อกล่าวอ้างของไอ้ตัวนิโคตัวโคคาลิสเนี่ยตกไปนะครับผมว่า Pi Network มีส่วนเกี่ยวข้องกับ StartX และจากนั้นไม่นานก็ไอตัวโคคาลิสก็น่าจะลบทิ้งไปนู่นนี่นั่นนะนี่ผมไม่ชัวร์นะครับผมแต่ตอนช่วงเวลาที่ผมหาข้อมูลอ่ะมันมีการกล่าวอ้างนะครับผมแบบชัดเจนนะซึ่งการกล่าวอ้างมหาลัยสแตนฟอร์ดมหาลัยอันดับต้นๆของโลกเนี่ยเขาบอกว่ามีทำโปรเจกต์ในเขาเรียกว่า StartX เนี่ยคนที่ ไม่รู้อ่ะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโปรเจกต์ Pi Network นี่แม่งสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องราวเนาะที่ผมทำมาจนถึงปัจจุบันนี้จนถึง Pi Network ที่เข้า Exchange นู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็ต่อนะฮะพี่คิดเหมือนกับผมไหมเหรียญนี้เข้า Exchange ได้ไงก็แต่ก็แต่ทั้งแปลกใจและไม่แปลกใจในเวลาเดียวกันผมเห็นเหรียญนี้ตั้งแต่มาใหม่ๆบอกจะดีกว่า Bitcoin โชว์จุดเด่นขุดด้วยต้นทุนถูกกว่าเทคโนโลยีไม่มีอะไรแปลกใหม่เลยเบียด top สิบได้เพราะมี supply แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในกระดานเทรดใช่ครับผมอย่างที่คุณควิว หนึ่งแปดหกเก้าบอก เทคโนโลยีใน GitHub อะครับ มันคือช่วงเวลา หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วนะครับผมในการที่ไอโคคาริสเนี่ยเป็นคนเป็นคนพัฒนา และไม่ได้มีการอัปเกรดนะครับผม คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะ GitHub เนี่ยมันเป็น แหล่งรวมโปรแกรมเมอร์ developer นะครับผมระดับโลกหลายๆหลายๆที่นะถามว่าเอ้ยทำไม ต้องลงเข้าไปใน GitHub ล่ะไม่จำเป็นต้องลงก็ได้ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าเมื่อคุณมีผลงานและคุณลงผลงานของคุณไปจะไม่มีใครที่จะก๊อปของคุณได้ถ้าเขาก๊อปของคุณนั่นหมายความว่าเขาต้อง fork คือ fork ก็คือไม่ใช่กบนะ fork ก็คือการลอกเลียนแบบนะครับผมเอาดึงเขาทั้งดุนมานะครับผมแต่คุณต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ให้กับเจ้าของ มันถึงมีการ fork นะครับผมพวก Trust Wallet นะครับผมที่แบบว่า อย่าง MetFi อย่างเงี้ยหรือไอ ออก อย่างเงี้ย fork แบบโง่ๆมาอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ เราทำให้เรารู้นะว่าตัวโปรเจกต์เนื้อในมันมันเน่านะครับผม เอ่อไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่อง Pi นะตัว Pi มันไม่ได้อัปเดตตั้งแต่ตอนช่วงเวลาที่ผมดูน่าจะประมาณหกปีเจ็ดปีก่อนนะครับผมแล้วก็ช่วงหลังๆก่อนที่จะเข้า Exchange ผมก็ยังไม่ได้เห็นมันอัปเดตนะครับผมลองเข้าไปหาใน GitHub ดูได้นะครับผมตัว Pi Core Team ที่มันเคยทำใน GitHub นะ อันนี้อันนี้ต้องไปหาเอาเองขี้เกียจหาให้นะครับผม โดยส่วนตัว มองยังไงนะครับผมในอนาคตต่อไปของ Pi Network อืม ผมมองว่ามันฟอกเงินนะผมยังมองว่ามันฟอกเงินนะครับผมในช่วงเวลาที่ Pi Network อยู่ในตลาดนะครับผม มูลค่าตลาดประมาณพันกว่าล้านนะ โดย อุปทานแม่งน้อยมากนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกตินะในตลาดที่มีการไหลเวียนของเหรียญนะครับผมที่ไม่มี ไม่มี DApp ภายใน ไม่มีหาสักอย่างเลย ใช้คำนี้นะครับผม คือแม้แม้แต่เขาจะบอกว่าเออต้องการหานู่นนี่นั่นนะมาสวมเข้าไปในตัว Pi Network ผมก็ยังยังรู้สึกว่าปรามาสนะในเหรียญนี้มากๆนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ได้กำไรก็ยินดีด้วยครับผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะผมไม่ได้ขุดนะครับผมแล้วก็มีคนส่งมาซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะฮะผมก็ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์อะไรสำหรับตัวผมอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ อันนี้ก็ต้องพูดพูดให้เคลียร์เนาะว่า เราไม่ได้ ช่องผมอ่ะไม่ได้เป็นช่องที่ หาหาเงินหาทองนะครับผมจากการที่ทำคริปโตเป็นพิเศษนะครับผม คือ ผมคงไม่เสียเวลาแรกนะครับผมเอาเวลามีค่าของผมนะครับผมมาหาข้อมูลข้อพิรุธของชาวบ้านนะครับผมเพื่อที่จะเอามาเผยแพร่และโจมตีชาวบ้านนะครับผมโดยที่ เอ่อ ผมได้ประโยชน์อะผมไม่ได้มีประโยชน์อะไรซึ่งทำอย่างนั้นนะผมแค่มีความสุขนะครับผมที่ด่าพวกเฮี้ยนี่นะครับผม <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเออ บางครั้งอ่ะเมื่อคุณ เมื่อคุณเจอ คนแก่คนหนึ่งนั่งร้องไห้นะครับผมกับคนที่ถูกโกงเนาะ เออ เขาไม่มีคนช่วยเหลือ คุณจะรู้สึกเหมือนผมนะครับผมว่าการที่เราทำประโยชน์อะไรสักอย่างให้กับสังคมนะ แม้มันจะเป็นเพียงเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยมากๆนะครับผม เล็กน้อยมากๆนะสิ่งที่ผมทำมันเล็กน้อยมากนะครับผม มันดีกว่าไม่ทำนะ รู้ไหมครับ ก็ มันก็เป็นแค่แรงกระเพื่อมหนึ่งนะครับสำหรับการทำช่องของผมเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ชีวิตคนเรามันจะ เติบโตไปยังไงนะแต่ผมก็สนุกกับมันนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูครับอัปเดตไปเรื่อยๆครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ